เครื่องสวยงามดูทนทานดี แล้วก็ราคาถูกกว่าร้านอื่น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปส่งเครื่อง ไอ ดี วี ห้า กันนะครับ ที่ สามย่านครับ ก็ เดี๋ยวกำลังจะไปส่งครับ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมของขึ้นรถนะครับอย่างที่เห็นทีมงานนะคุณภาพนะ ที่เป็น ก็ ดู บรรยากาศการเอาสินค้าขึ้นรถนะเครื่องขึ้นรถ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปนะไปถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีว่า เราส่งลูกค้ากันยังไงนะครับ
ผมไปซอยจุฬาซอยหกใช่ไหมครับผมเข้าไปลึกไหมครับอยู่หน้าซอยใช่ไหม หัวมุม ครับ อันนี้ผมต้องไปส่งขึ้นไปส่งชั้นไหนครับหรือว่า เป็นบ้าน ตึกเป็นป้ายสีชมพูใหญ่ๆนะครับเข้าไปอยู่ซ้ายมือใช่ไหมพี่
แต่เราไม่ได้ส่งอย่างเดียวครับ เรามีบริการยกให้ด้วยครับ ไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาเราก็ยกนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะยกนะครับ เดี๋ยวว่าถ้ายกไม่ไหวเนี่ย เราก็คงต้องขอกำลังเสริมจากท่านแล้วล่ะครับ อ่า หลังจากนี้ผมขอตัดภาพไปหลังจากยกเสร็จแล้วกันนะครับ
แต่มองเพิ่มเมื่อกี้เมื่อกี้สิบห้าใช่ป่ะ
เนี่ยครับ
ครับ แล้วก็ส่งเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับออฟฟิศนะครับ อยู่อยู่นั่งอยู่บนรถ ตอนนี้เราอยู่บน
หลังจากที่เราไปส่ง
ทางด่วนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจเครื่องซีก็ติดต่อเราได้ครับ ไอ ดี Global บริษัทเราเป็นบริษัทที่ชัดชัดเจนครับ มีตำแหน่งที่ตั้ง นะครับ ตรงข้ามบัญญาเอ้ยหมู่บ้านบัญญาที่เจ็ดนะครับ เข้ามาได้เลย ถนนลูกรังเข้ามาปุ๊บทิศซ้ายครับ บริษัทอยู่ข้างซ้ายเลย ก็ ครับ ก็เข้ามาดูมาชมได้ครับ อืม มาเลือกเลือกซื้อเลือกหานะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืม search หรือว่าจะ search ได้ครับ ไอ ดี Global ครับ ได้ตามเพจหรือว่า ตาม อะไรเนี่ย แผนที่อยู่หลังแฟชั่นนะครับ